ความรักคนโสด คนโสดชาวราศีกันย์ในเดือนนี้จะมีเสน่ห์ดึงดูดคนมากมายเข้ามาในชีวิต จนคุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้น แต่ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่ดีๆ เพราะตัวเลือกของคุณเยอะมาก คุณอาจเจอเนื้อคู่ในเดือนนี้ แต่ต้องศึกษาดูใจกันให้ละเอียด คนมีคู่ สำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้คุณมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหามือที่สามขึ้นได้ ขอให้คุณใช้สติและคิดวิเคราะห์ให้ดี ชวนคู่ของคุณออกไปเที่ยว หรือทำกิจกรรมร่วมกัน จะทำให้ความรักของคุณสดใสและมั่นคงขึ้น สุขภาพ สุขภาพของคุณในเดือนนี้ ควรระวังการดื่มสุราและของมึนเมา พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้คุณมีสติและสมาธิในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวัน สรุป ในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีกันย์จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา แต่ควรจัดการการใช้จ่ายให้เป็นระบบ และใช้เงินอย่างมีประโยชน์ ชีวิตโดยรวมของคุณจะมีความสำเร็จ และผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างดี ขอขอบคุณ